มะค่า มะค่าในชุดสีฟ้านะครับ ระดับพ่อบ้านในชุดสีดำครับอ่ะพูดยังไงดำส้มครับประมาณนั้น ฮะ มือกล้องหลับแล้วครับ <laughs> ยังครับยังครับไง
เข้าแล้วพ่อ
อ้าวโอ้โหมีสกอร์แล้วครับแป๊บเดียวก็โอ้โหเฉียดโพสยังไม่เสร็จเลยครับ ระดับพ่อบ้าน X วรกุลหนึ่งหกแปดครับยิงขึ้นนำมะค่า CITY ครับ หนึ่งศูนย์เลยครับ ฮะ อ๋อ อ๋อ เอา เอาไปดิไปดิ กรรมการชี้แล้วกรรมการจะต่อยหน้ามึงแล้วไปเร็ว เฮ้ยเอาไม้ครบเลยถ้าจะมาไม้ครบหมดเลยทีเดียว ถ้าเอามาไม้ครบหมดเลย ง่วงนอนเหรอ
อะไรนะ อะไรเนาะ
ง่วงเหรอ
อืมแสบตา
ไหนใช้เขาเนี่ย
จบตอนนี้ให้พ่อถ่ายเลยไหม
ได้ได้
พักสักสองตา
นะ
พักสักสองตา มาถ่ายต่อ
มาต่อครับ ระดับพ่อบ้านนะครับในชุดสีดำนะครับแหมออกนำมะค่าซิตี้อยู่ครับตอนนี้ มะค่าซิตี้ลงนัดที่สองแล้วครับเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ก็แพ้มานะครับเอาเลยสิครับ โอ้ขอบคุณครับ ครับ ฉะนั้นนี่กดดันแน่นอนครับตอนนี้ครับมะค่าครับพลาดไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้นี่มะค่านี่พลาดไม่ได้แล้วครับ นัดแรกนี่ไม่มีคะแนนครับฉะนั้นนัดนี้นี่ต้องมีคะแนนให้ได้ครับ ฉะนั้นนี่เรื่องใหญ่แล้วครับ มีให้เห็นมาแล้วครับเมื่อเช้านี้ก็เมื่อสักครู่นี้แหละครับคู่ ผ่านมากี้นี่ก็จะเป็นออกซิเจนครับแหม ลงสองนัดก่อนแล้วก็สกอร์ไม่ได้ครับ ผลไม่เป็นดังใจนี่ รู้ผลเลยครับการแบ่งสายของเรา เดี๋ยวผมขึ้นไปช่วย ยังเป็นบอลของ ระดับพ่อบ้านแล้วมาค่า มาค่า มาค่าแทงเข้ามาแล้วไม่ได้ครับจังหวะนี้ครับ โอ้เกมนี้สูสีสูดีกันแล้วครับตอนนี้ แต่ละทีม และที่สำคัญนี่อากาศนี่โอ้โหครับร้อนมากครับตอนนี้ สุดๆนะครับ แล้วเรียบร้อยครับโอ้โห สองศูนย์ครับ โอ้โดนโต้กลับจังหวะนี้ครับลงมาไม่ทันครับผู้เล่นของ มาคาซิตี้ เปรี้ยแล้วครับตอนนี้ครับ สองศูนย์ครับมาคาซิตี้ครับโดนไปแล้วครับตอนนี้โอ้กดดันใหญ่แล้วตอนนี้ครับกดดันหนักแล้วครับ ระดับพ่อบ้านนี่เล่นสบายเลยครับตอนนี้สกอร์นำแบบนี้ครับ สนามสองนี้สกอร์ก็เริ่มมากันแล้วครับตอนนี้ครับ อ๋อหลุดจังหวะนี้ครับ มาใหม่ครับระดับพ่อบ้านแล้วผู้รักษาประตูออกไปตะคุบไม่ได้ครับ ยังได้อยู่ มาใหม่ครับ มาคาซิตี้ มาคาซิตี้เบิ้ลบอลแล้วยกไป เก็บไม่ได้เหมือนเดิมครับ เอาโยนโต้กลับเกือบไปแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหครับตอนนี้ครับ โอ้สมกับเป็นวันที่แข่งขันฟุตบอล รุ่นประชาชนจริงๆครับ เมื่อวานนี้เป็นบอลเยาวชนดีถือว่าอากาศดีโอ้โหถือว่าดีเลยครับ ไม่มีแดดอะไรมากมายครับอากาศดีไม่ร้อนมากครับแต่โอ้โหแต่วันนี้นี่แบบเต็มเหนียวเลยครับแดด อากาศดีสุดยอดครับ โดนแย่ครับแล้วฟาวครับกรรมการมองไปเข้าข้างหลังครับ ยังไม่รีบครับสำหรับมาค่าครับตามหลังอยู่สองสกอร์ก็จริงครับแต่ยังเร่งไม่ได้ครับรูปแบบเกมนี้ยังยังไม่ได้ดีขึ้นครับตอนนี้ ยกเข้ามาจังหวะนี้ครับไม่ได้ครับ ทุ่มเข้ามา คืนหลังไปถึงผู้รักษาประตูครับ ดึงเวลาเล่นกับเวลาไปด้วยครับตอนนี้ครับสำหรับระดับพ่อบ้าน คืนหลังก็ไปไม่ครับแม่ตั้งโซนก็ไม่ได้เวลาด้วยครับตอนนี้ครับ โดนแย่ครับเอาแล้วครับมาฆ่าโตกับไม่ได้เหมือนเดิมแม่ นิ่งไปแล้วครับตอนนี้ ออกมาครับแล้วมีตัวเติมไหมมาฆ่า มาฆ่าไปแล้วครับตอนนี้ครับจะมาสักหนึ่งลูกไหมแม่ช้าไปครับโดนกองหลังของ แนวรับของพอรับดับพอบ้านลงไปแน่นแล้วตอนนี้ มาฆ่ามาฆ่าตัวเติมไม่เติม ยกมาเอาแล้วยังไม่ได้ครับ ขึ้นหลังไปครับแหม ไปไม่ได้เคาะหลังกลับไปกลับมาครับตอนนี้ครับมาค่าครับตอนนี้เวลาไปเรื่อยๆแล้วครับ คู่ต่อไปครับเตรียมความพร้อมเลยครับ สำหรับสนามหนึ่งครับจะเป็นใบเฟิร์นครับพบกับเจแพรสั่งลุยอ้าวมาแป๊บเดียวครับ
อ้าวเข้าแล้ว เข้าแล้ว
เอาแล้วครับไล่ขึ้นมาแล้วครับมาค่าซิตี้ครับ หนึ่งสองครับเอาแล้วครับ ยังมีเวลาด้วยครับโอ้โหเล่นไปเล่นมายิงได้เฉยเอาแล้วครับมาน้อยๆแต่ต่อยหนักๆหรือเปล่าครับ สำหรับมาค่าครับ คู่ต่อไปครับใบเฟิร์นครับพบกับเจแพรสั่งลุยครับสนามหนึ่งครับ ส่วนสนามสองครับหนุ่มทกส เอฟ ซี ครับพบกับดอนผวาเอ็กซ์ทิติรัตน์นนสูงนะครับสนามสองคู่ต่อไปครับ เตรียมความพร้อมเลยครับ สนามสองครับหนุ่มทกส เอฟ ซี ครับพบกับดอนผวาเอ็กซ์ทิติรัตน์นนสูงครับ สนามหนึ่งจะเป็นใบเฟิร์นพบกับเจ๊แพรสั่งลุยครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ โอ้ตอนนี้นี่ <laughs> เอาไปเอามากลายเป็นมะค่าครับตอนนี้บุกเข้าใส่ระดับพ่อบ้านครับ พลังหนุ่มแล้วมะค่าครับดูแล้วนี่เป็นพลังหนุ่มจะอยู่ที่ว่าเรี่ยวแรงนี่ ระดับพ่อบ้านจะเหลือเท่าไหร่ครับเล่นไปเล่นมานี่ บุกไม่ขึ้นเหมือนกันครับ หลังจากได้สองประตูติดๆกันครับแต่ตอนนี้มาใหม่ครับ ระดับพ่อบ้าน ยกเข้ามาแม่ลูกเดียวนี่ยังมีโอกาสครับ ฉะนั้นนี่มาค่าซิตี้ต้องเล่นครับ เหมือนจะเริ่มเปลี่ยนหมดเรี่ยวแรงกันแล้วครับระดับพ่อบ้านครับมาค่าต้องเล่นกว่านี้แล้วครับมาค่าครับ ไม่เติมยังไม่เติมครับบอลยาวยังไม่มา ขยับยังไงแทงออกไปแล้วชิ่งหนึ่งสองโอ้โหจับบอลไม่ได้ครับ ไล่บีบเอารับไม่ได้รับไม่ได้ครับ จังหวะนี้ มาค่ามาค่ามาค่าเอา ฟาวเอาแล้ว เอาแล้วครับจากเล่นสบายๆครับระดับพ่อบ้านครับกลายเป็นเรื่องหรือเปล่าครับ โอ้เอาแล้วครับแบบนี้ครับ นำสองศูนย์แบบสบายสบายแต่ตอนนี้ไม่สบายแล้วครับ หลังจากตามลูกหนึ่งเท่านั้นครับ แล้วมาเสียฟรีคิกระยะนี้ด้วย มาเสียฟรีคิกระยะนี้ด้วย ยิงซ้ายอัดเข้าไปครับแล้ว จังหวะซ้ำยังไม่มาแต่มาเข้าทางมักค่า นี่โอ้โห แต่ลุ้นหนักกว่าในนักเตะในสนามกองเชียร์ใต้ต้นสนแล้วครับตอนนี้ <laughs> เสียงยังเกลียวกราวกันเลยฮะ เอาแล้วโดนบีบแม่มีเสียงนกหวีดก็ฟาว คู่ต่อไปทั้งสองสนามครับเตรียมความพร้อมเลยนะครับ โมงเช็ดจังหวะนี้เอาแล้วครับมาฆ่าครับเล่นเร็วแล้วครับมาฆ่า มาฆ่า มาฆ่า สับ ไหลเข้ามา ล็อกเอาแล้วครับพลังหนุ่มของมาฆ่าเริ่มเห็นผลแล้วครับตอนนี้ เริ่มเห็นผลแล้วชิงหนึ่งสองครับ แล้วมีตัวเติมมีตัวเติมบอลจะถึงไหม ยังไม่ได้ครับยังพลิกไม่ได้ ยังพลิกไม่ได้ชิงหลอกหลุดแล้วครับหลุดแล้วครับตัวเติมตัวเติม มา โอ้ยบอลไปอยู่ตรงนั้นมาฆ่าบอลจะไม่ไปไหนยก แล้วหนึบครับโอ้โหเหนียวแล้วเอาแล้วเล่นเร็วเหมือนกัน มาแล้วมาแล้วยังไง โอ้โหโล่งๆคนเดียวครับคนเดียวครับคนเดียวครับมาแล้วมาแล้ว ขึงบอลเล่นกับเวลาขึงบอลเล่นกับเวลาแล้วเล่นกับเวลาแล้วไม่เข้าครับ
เบียด เบียดไม่เข้า
เอาแล้วโอ้โหนี่ครับ
เบียดไม่เข้าอ่ะ
ยังไงเดี๋ยวสองจะสับไหมแล้ว ยิงไม่ได้ครับเอาแล้วครับมาฆ่า แล้วกรรมการเป่าเป็นฟาวครับเป็นฟาวครับฟาวฟาว ฟาวแล้วครับ ระวังเปิดปุ่มอ่านี่ฮะกรรมการ กรรมการให้สัญญาณยังไม่ให้เล่นครับ
เบอร์หกเก้าเหมือนโรนัลโดอาร์ไนเลย โรนัลโดอาร์ไน
มาฆ่าครับ มาฆ่าสับโอ้โห โอ้บีบสูงแล้วครับมะค่าครับมะค่าบีบสูงแล้วตอนนี้ครับ ต้องบีบแล้วครับแบบนี้ครับเวลามันลดน้อยถอยลงไป โต้กลับนะครับแบบนี้หวังจะโต้กลับแล้วมะค่าจะได้ไหมโดนพ่อระดับพ่อบ้าน ระดับพ่อบ้านมาอย่าริมเส้นเล่นกับเวลาไหลกลับคืนมาล้มลงไปกรรมการเล่นต่อไปครับ เล่นต่อไปก็ไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อไปแล้วบอลออก หลังเลยครับ
จังหวะสุดท้ายแล้วแหละ
โยกมาครับ โอ้โหโล่งๆแบบนี้ปิดกล่องไหม ปิดกล่องไหมครับเรียบร้อยครับโอ้โหหลุดมาสองครับ โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งครับกลายเป็นสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้สบายแล้วแบบนี้ครับหายใจหายคอคล่องแล้วครับ สนามที่สองเชิญเลยครับสนามที่สองครับ หนุ่มทกส เอฟ ซี กับดอนประวาเอ็กทิติรัตน์ครับ สนามที่สองเชิญเลยครับ
หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว จะรู้อีกแล้ว
โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครับที่สนามหนึ่ง